muota mangngka rawojar ni waktu atau jasan put di cataatan Youta kaliga Maswanaangngeta mangkara mu mang kanti jasoho wajah se ta samaranan cataasanang kaliman सत्य न सना सति क्रिया चय मंगलमो तमंगोता सरो कथा में चेतन कम पद असोक विरथम क्षे मंगे तम मंगलमो तमंगे देशवा न स เอี่ยนิทัพปตานิสมาคตานิภูมานิวัญยานิวันตเลเกสาเปวะปูตสุมาณพวันตัวตอปิสัะ สุรันตุภาสิตังการสมาหิบุตานิสัมเทตสัพเทเมตังกโรธมาตุสิยาปชาญาทิวาจารตจหระติเยภาเลงตาสมาหิเนราตตาปมาตยามเกจฑีวิตังจิตวาหุลังวาสเ วายรัตนังปณีิทังนรสัมคาติตาทังคเตนะอิตามิพุเตรัตนังปณิทัเนเตนะสเตนสวัติ호ตุขยางวิรากังกามังปณนิทังยตาสคาสกายมุนิสมหิทุนะเตนะธรรมเน มาจิเกณฑ์จิตตังติธรรมเมรัตนังปณนิทังเนเดนะสัจเจนะสวะติหอโชยังพุทธเสรษฐรบริวานาเยสุเจสมาธิมาณตริกัญญาหุสมาธิดาเตนะสมโมนะเวชติธรรมติธรรมเมรัตนังปณนิทัง

ตังวิสังเทรัตนานันต์นิธมเตเตนะสัจเตนะสุวัสดิ์หอตุเีนังภูรานังนาวังนาติสัมภาวังวิราติจิตายติเกพาวะสเมเตหินาปิชาวิรุณิชันธานิปันติทีรายะกายังปัญโภย ตัมปิสังเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวะเทโหตุเมตานจะสัพพโลกะสิมานะสัมภาวะเยอปริมานะโคตัปตัจันนิกันจะสังตตา เทตรายาพระมเมตาเวหาลังอิทมะผู้เทมจานุปะตตมะสลาวะทัสสเนนะสะปัณุกามิสวินัยยเกตังนะอิจตุกังวาใสยังปุนาเรติเตยปะมาโนุพุตโตปะมาโนธรรม sāṃbhō bhava manavāntā ni sīlinga sabbāni ahivī sikāsata patī unnānāpi mo sipāgata me rakkha gatā me parēta patikaman tu putā ni soham namo bhagavato namo satānam samā เทตยัญจักุมาเอกราชาเลสะวรนโนปตเวปภพาโสตังตังนามาสะมิหาเรสวรรณังปทเวปภาสังตยัจจักุตังเวหเรมุติวสังเกปรามานาเวตะกุสะปะกเมเตเมนะโมเตจามังกรยันตุนามาตุโมนา ธิยานะโมวิโมตขะนังนะโมวิโมติติยอิมังสปะพฤตังกัางตาวโมโลจรติเอสนะอภเพตยัญจักขุมังเอตราชาหะเรสวันโอปะฏิเวปปะโสกลางกลงนามาสามิหะเรสวันกลงปะฏิเวปปาสังตยัญจักขุ no saccan sodaya dodaya terasacena kahamisacchicariyama nutara awache tawata mappalasare tawapu Sa Ya saja mawang Sa Ya Sa Cakili Ya Maka Patana Santi Awan Jana Mata kita Jani Kanta Jata Weta Pati Kama Hang Wa Sa Salté en la mesa. สระนังัญญบตเมสระาังวราเนเตนาสัจวัทนาหตุเตชยาบังกะรงนาติเมสระังัญญธรรมโมเมสระังวราเมเตนาสัจวัทนาหตุเตชยาบังกะังนาติเมสระนังัญงสังโฆเมสระาังวราเนเตนาส Javan Sena विधुु ra tanना बชา समाรา kitaत सสथ भवाตទอย่างkingચतना loજેવ छતવવधाुु raતना thoมา समाdaที่ samaส भวันទទอย่าง kiเจना loเจવ छેવવधनु ra tanang सngka ติตัสมาสติภาวนาเทศกัตตะวะพุทธรตนังวาสังุตมังวะลังนิตังเทวมนุสานังบุรดเทเจนะโสตินานัตุปัาวะเปตุ่าปสะเมุต Quan mu này yang pauใน yang sang có je laส đi làm na tanpatawaสpheroúbazaè te ရ nur niเมangအ mangngkaran cayo da mana pôsaang Nimi tang awa mangkalan Cajunca manapu Sakunasa Satu babak Kahurusukinang Akantang Semanu awing Ngawinasamintu Yangun nimi tang Awamangkalan वे नवीन नमो मे पुत स सह व्रत नत यतं निपते सपसे ते पसे देवानाराय परमे सुरसेते การจะจตุโลกากามเรักสมุทาภูตุการสารจะสัปรามาใจยปเสตมาวันตุเตใยใจยกอรณีกอรณีอุตติอุตตินาทีนาทีใจยใจยกัลลารกัลลินไสณิไรสเสนราเีรุราจาปนอราทิใยใจยาามิ ระสมงเทนาเกณฑนาคีปิสัจจโขตัคารีชัยาชัยาโกนเมตตาโร เยชัยยะชัยยะเสงอิสุทากานนามุคาชาชัยยะชัยยะวารณนามุคาสัตระชัยยะชัยยะจัมปันกีรังคบุลกันต์นกชัยยะชัยยะขันยคอนนตุลงสุการะปุชงเสหาเพียกทิปะชัยยะชัยยะวารณนามุคายาตากิตาชิตาเสนาริปุณสุต โนรเดชยันตยยักษุาสุคาจีเวชยยันยยัตษอตราเนตะเลสัจจุทยัยยันชยยักษตระณนสานเตนสัจจัยันยยมังกาลาพรัญญาภวเกชัยยันยยวารุณายาเกชยันยยรักกัตสุลาวุจเจตชาชยยันตัยย์พระเม รินตาท่านชัยยาชยาราชิราชัใชัยยาชัยาพระตารินสาธรรมชัยาชัยยารหันตาประเจตาปุตตะวังชัยชัยาพระเฮสุโรหารินเทวาชัยาชัยพระมาสุราโคชัยาชัยานาโควิรุณหะโัวิรุปะโคจาติ นาวิโตจเวนตัยโยจตุเอโลวะรุโนปิจังติวายจะปาตุนหกุมาโลทตกราทัโกอัตราชสมาเทวาเสติตา ภสะอะจะโยหิสิโนสะวากะสาปาชัยยราโมภวันตุเตชัยยะัมโมจะสังโฆจะตสะปะโรจะชัยยกังเกเตนะสยเตเตนะชัยยสุิภวันตุเต นะพปวดชาเตจินยหอตุเตชายมะคาลังชายโยเปีพุทธสกสิรมัตตอาัามารณ์เจ้าปะกิมาตตปาราชายโยโอโคสยามโกจิมันเตมะโมนิตาใัยะตาท่าพรัมะกะนา มาเฮสโนชัยโยติพุทธัสสิริมาโตอาญงมารัสัจปาปิมาโตปาราชโยโอมโคสัจมพธิมันเดปโมติตาใจยากะาอินนาคะรมาเฮสโนชัยใจโยติพุทธัสสิริมาโตอาญงมารัสัจปาปิมาโตะปารา

สัสปริมาโตะยังบาลัสัะจัปปิมาโตปาราชโยอุโภสัญโขทิมนเตะโมจิตาไยต ดิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยาจุชยามังกาเลอปราชิตาบาลังเกเสเสปะทวิโปกาเลอภิเศเจสะาพุทธานังอาณาปตโตปะโมทติสุนังกังตังสุมัง ปะาัตังโสตตังสุขานสุโมตจัสยีตังพระพจาริสุปะกินังกายกรรมวาจากรรมปะกินังปะกินังมโนกรรมังปะนติเตปะกินังปะทาน ยินานิการตาวนาลาปันตาเตปะตาจิเนเตะอตลาตาสุขิตาวิรุณหพุทธัสสะ นางราคะตัวชินนาสาสานงยาตาริปัตนาเตสังสาเตู้เรนตัวมโนราคายุตากาเลปวัตสันตุวัสังวัสาวรากาโรคาจุปัตาวันสังนิวาเรนตัวจะสาปตากายสุขังจิตติสุขังอร

vinh dĩ tập của vinh dưới hình tích xúpati bán hoa bạc gà vatoa sa hoa kasangoa uyo bạc gà vatoa sa hoa kasangoa sa hà mi tí bạc gà vatoa sa hoa kasangoa sa hà mi tí bạc kasangko yaditang catare boresa yoga ne ata boresa kugara esa bawakewa ห้าหัสศาสมะเเมตสัวทฆาัตครเมกาลโอทิตงโลาสเสนะมาลังกาณิธรรมวิจินาจิตาวามุนิโตันเตสสภาวาตุเตชยมังรานิมาลาติเลตมัคโยติ ติปุรังปะนาละวะกะมะคะมะทาทะยานคะภันเตสุตังตะวิถินา hmm. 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 วัสสุธาลุนันตังเมตังภูเสกวิทินางิต t t a v a g ิโ e ตังเทสะสะปะวัตุเตชยมะคารานิโอเกตะคาธรรมติหังสุธาลุนันตังตาวันติโยจาปะปังปุริมาลวันตังนิ

นาชิตาวาโมนินโทตันเตสสัภาวัตุเตชยมังคะลานิทุกานเตเทปุธเจตัสุตตาหามังรามังลิสุติสุติเมตเจปะกานิกานังยานาปะเกนาวิจินาชิตาวาโมนินโทตันเตสสัภาวัตุเต ายมังคลานิเอตตาปัวใจกายมังคะลาตคกาทโยวาจโนาทินาทเนสารเตมาตาเตหิตตวานาเนกวิววธาเนจุปัตตวานิโมขังสุขังอาทิขามัยยานโรสัพันยมหะกาุนิโกนา หิตายะสัพปานินงบวเรตวะปารเมสสัพพะตัวสัมหเกโมตมะเนเตนะสักวะเตนะหตุเตชยมังคะลังชันโตโมติยาโมเลสักยานังนันทวะกานงเน วังตะวังนิทยโยโหยิชายาจุชยามังคะเลอปภาราชิตาบังลังเกสีเสปะทาวิบุคะเลอภิเสเกสังภะโธทานังอาคัปปตุปปุระติสุระกัตตุมังคะลังตุปภาตังตุโหจิตังสุกานุตุโมตโ สุเยตาพระมาริสุปัากินังกายกรรมังวาจากรรมังปักินังปัจจกินังมโนกรรมังปณิทิเตปัากินัปัจากินานิกางตวานราภังตังเหปักินีโสอทาโตสุกีโตวิรุณหอุ สัสนีอโรคะสุขิตโอหิสัสาสันิยาติภิสัททระตาสุขิตาวิรุฬหพุทธศาสนีอโรคะสุขิตาโอหิสัสาสันิยาติภิเตะทะระตาสุขิตาวิรุฬหพุทธศาสนีอโรคะสุขิตา สัพเพนญาติเมสิทธมาตัวเศตามาตัวเศตามาตัวเังพระรังเอตังสมิรัตนาตยาสิสัมปัสสานาจตัสโสทุกปตจจนิทุกขปยาปตาจะนิปยาสปตาจะนิ บานิโอเหตาวัตาญาณแหสังขารปุญญาสังขารสัพเพเดวะตโมันตุสัพสัมปิสิทธิญาณนาคันตุสักายสีรังรักัตุสัพทภาวนา พุทธาภระปัตตาปเทกานันจะยังพรังอรหันตานันตะเตเสลาลังพันธามีสา

เลยกวค่ะเดี <c oughs> <c oughs> ๋ยวตาล้องจะไปใส่บาทแล้วนะคะใส่บาตแล้วค่ะขอจบไ์แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเอาประเทศไายไปยินไหม เอ้าก็ยิมไหนู้นเลยบ่ได้ไ่ได้เงีนสบาทนานผ่าดแล้วเหอผ่าดแล้วเฮาผ่านแล้วเอยิมวอเลยค่ะวันนี้มีงานสองช่วงเลยค่ะเช้านะคะ ได้ท่ะขดีัวใหญ่้นอ่ะปจ้ะน้องเจ้าปน้อยนะะวันนี้เป็นวันทุกคว่าเบิ่งตั้งกว่าสองตัวต่ตีเห็นว่าตังทำอะแปะย่ะผมสางกาวสะกอนหียู่น่ใเกลองหนึงหยั่งบนหินขดยะกุนหินขนาณะนึ่ะวันนี้วันไหวครูนะคะเป็นวันมงคล